บทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เคยมีครั้งใดที่ผู้คนจำนวนมากมายเช่นนี้อยู่ในสภาวะเงียบกริบเช่นครั้งนี้ ใบหน้าทุกใบหน้าในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ ทีละหน้าทีละหน้า ต่างเบนสายตา จากท้องฟ้าที่กำลังมืดลงตามเดิมและลดสายตาลงสู่เบื้องล่าง แต่ละคนต่างตกอยู่ในห้วงแห่งความอัศจรรย์ใจส่วนตัวของตน แสงสว่างจากสื่อมวลชน ส่องเลื่อนตามศาสตร์ลำแสงกลับลงมาที่พื้นดินราวกับเกิดความเคารพนอบนอบกับความดำมืดที่บัดนี้กลับมาปกคลุมเหนือพวกเขา ชั่วขณะหนึ่งดูเหมือนว่าโลกทั้งโลก กำลังก้มหัวให้โดยพร้อมเพรียงกัน พระคาร์ดินัลโมตาติ คุกเข่าลงสวดภาวนาและพระคาร์ดินัลรูปอื่นๆก็กระทำตาม ทหารองครักษ์สวิสลดกระบี่ลงต่ำและยืนนิ่งขึง ไม่มีใครเอ่ยปากพูดไม่มีใครขยับเขยื้อน ทุกหนแห่ง หัวใจทุกดวงล้วนสั่นสะท้านด้วยอารมณ์ภายในทั้งความสูญเสียความหวาดกลัวความอัศจรรย์ใจความเชื่อถือและความนับถือที่เปี่ยมล้นด้วยความหวาดผวาต่อพลังร้ายแรงชนิดใหม่ที่พวกเขาเพิ่งได้ประจักษ์แก่สายตา ฟิตโตเรียเวตรา ยืนตัวสั่นเทาอยู่ที่เชิงบันไดกว้างใหญ่หน้ามหาวิหารเธอหลับตาลง คำคำหนึ่งดังก้องฝ่าพายุอารมณ์นานาที่กำลังโหมกระหน่ำไปทั่ว ทุกสายโลหิตเหมือนระฆังที่ดังมาแต่ไกล คำที่ช่างสะอาดบริสุทธิ์ทว่าก็โหดร้ายนักเธอผลักไสมันไปจากใจ แต่ คำคำนั้นก็ยังคงสะท้อนก้อง เธอขับไสมันไปอีกครั้ง ความเจ็บปวดนี้ใหญ่หลวงหน่วงหนักเกินไป เธอพยายามจะคิดถึงแต่ภาพที่กระจ่างชัดแจ้งอยู่ในใจของผู้คน ภาพพลังอันน่าตระหนกของปฏิสสาร การช่วยวาติกันให้พ้นหายนะ ท่านคาเมเลโย ความสำเร็จอันหาญกล้าปาฏิหาริย์ความเสียสละ แต่ทว่าคำคำนั้นก็ยังสะท้อนก้อง ดังฝ่าความโกลาหลวุ่นวายด้วยสำเนียงเปลี่ยวเหงาเสียดแทงจิตใจ โรเบิร์ต เขามาช่วยเธอที่กัตเตลซานตานเจโรเขาช่วยชีวิตเธอไว้ และบัดนี้เขาได้ถูกทำลายไปสิ้นด้วยผลงานที่เธอสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง ขณะที่พระคาร์ดินัลมอตาติสวดภาวนาอยู่นั้น ท่านก็นึกพิศวงว่าตัวท่านเองจะได้ยินพระสุรเสียงแห่งพระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับที่ท่านคาเมเลโยได้ยินหรือไม่ เราจำต้องเชื่อในปาฏิหาริย์หรือเปล่า จึงจะได้ประสบกับปาฏิหาริย์ มอตาติเป็นบุรุษยุคใหม่ในศาสนาเก่าแก่โบราณ ปาฏิหาริย์ไม่เคยมีบทบาทใดๆในความเชื่อของท่าน จริงอยู่ ศาสนาของท่านกล่าวถึงปาฏิหาริย์ต่างๆ ทั้งฝ่ามือที่มีเลือดหลั่งริน การฟื้นขึ้นมาจากความตาย รอยภาพในผ้าห่อศพ แต่กระนั้นจิตใจอันเปี่ยมด้วยเหตุผลของมอตาติ ก็มักจะหาเหตุผลมาอธิบายปรากฏการณ์เหล่านั้นว่า เป็นส่วนหนึ่งของตำนาน เป็นเพียงผลจากความอ่อนแอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ นั่นคือความต้องการข้อพิสูจน์ ปาฏิหาริย์ไม่ได้เป็นสิ่งใดเลย นอกจากเรื่องราวที่เราต่างยึดเหนี่ยวไว้ เพราะเราปรารถนาให้มันเป็นจริง แต่ถึงอย่างนั้น นี่เราหัวสมัยใหม่ จนไม่ยอมรับสิ่งที่เพิ่งเห็นกับตานี่เลยหรือ มันเป็นปาฏิหาริย์ไม่ใช่หรือ ใช่แล้ว พระผู้เป็นเจ้าทรงเข้าแทรกแซงและช่วยรักษาคริสตจักรไว้ด้วยการกระซิบถ้อยคำไม่กี่คำใส่หูท่านคาเมเลโย ทำไมจึงช่างยากนักที่จะเชื่อนะ แล้วถ้าพระเจ้าไม่ทรงทำสิ่งใดเลยเล่า ผู้คนเขาจะกล่าวว่าอย่างไร ว่าทรงไม่สนใจใยดีอย่างนั้นหรือ หรือว่าทรงไร้อำนาจที่จะยับยั้ง ปาฏิหาริย์คือคำตอบที่เป็นไปได้เพียงคำตอบเดียวเท่านั้นหรอกหรือ ขณะที่โมตาติคุกเข่าลงด้วยความอัศจรรย์ใจ ท่านก็สวดภาวนาให้ดวงวิญญาณของท่านคาเมเลโย ท่านขอพระคุณท่านแชมเบอร์เลนหนุ่ม ผู้ซึ่งแม้จะอยู่ในวัยเยาว์ แต่กลับเปิดสายตาชายชราคนนี้ให้มองเห็นปาฏิหาริย์แห่งพลังศรัทธาที่ปราศจากความเคลือบแคลงใดๆ แต่ช่างเหลือเชื่อที่โมตาติไม่เคยระแวงแคลงใจเลยเกี่ยวกับขอบเขตแห่งความศรัทธาของท่านที่กำลังจะได้รับการทดสอบ ความเงียบในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เริ่มจะถูกแทรกด้วยคลื่นเสียงสูงๆต่ำๆ แล้วคลื่นเสียงนั้นก็ดังขึ้นกลายเป็นเสียงพึมพำจนกลายเป็นเสียงคำรามกึกก้องขึ้นมาทันทีทันใด ฝูงชนต่างร้องตะโกนออกมาเป็นเสียงเดียวอย่างไม่มีวี่แววมาก่อน โอ้โห ดูนั่น ดูนั่น โมตาติลืมตาขึ้นแล้วหันไปทางฝูงชน ทุกคนกำลังชี้ไปที่ข้างหลังท่านสู่ด้านหน้าของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ดวงหน้าของทุกคนซีดขาว บางคนทรุดฮวบลงคุกเข่า บางคนเป็นลมหมดสติ บางคนสะอื้นไห้ออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ โอ้ย ดูนั่น ดูนั่น โมตาติหันไปตามมือของผู้คนที่ยื่นชี้ออกไปด้วยความงุนงง พวกเขากำลังชี้ไปบริเวณที่อยู่สูงสุดของมหาวิหาร นั่นคือที่เฉลียงบนหลังคา ซึ่งมีรูปสลักขนาดมหึมาของพระคริสต์และเหล่าอัครสาวกเฝ้ามองฝูงชนอยู่ ที่นั่นทางด้านขวาของรูปสลักพระเยซู ผู้ที่ยืนยื่นสองแขนออกสู่ชาวโลก คือท่านคาเมลิโย เวนเตรสกา โรเบิร์ตแลงดอนไม่ได้ร่วงตกลงมาอีกต่อไป ไม่มีความหวาดกลัวอีกแล้ว ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีแม้แต่เสียงลมที่พัดกรู มีเพียงเสียงนุ่มเบาของน้ำที่ซัดสาด ราวกับเขากำลังนอนหลับอย่างแสนสบายบนชายหาด ในความขัดแย้งของความรู้จักตนเอง แลงดอนรู้สึกว่านี่คือความตาย เขารู้สึกยินดีที่ตายไปเสียได้ และปล่อยให้ความมึนชาที่กำลังลอยเลื่อนเข้ามาครอบคลุมร่างกายอย่างเต็มที่ เขาปล่อยให้มันพาเขาไปที่ใดก็ตามที่มันจะพาไป ความเจ็บปวดและหวาดกลัวหมดสิ้นไป และเขาก็ไม่ปรารถนาจะให้มันกลับคืนมา ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใด ความทรงจำสุดท้ายของเขา คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ก็แต่ในนรกเท่านั้น โปรดรับข้าไปด้วยเถอะ แต่เสียงซัดซาที่กล่อมเขาให้จมดิ่งอยู่ในความสงบลึกลับนั้น ก็ดึงเขากลับมาด้วยในเวลาเดียวกัน มันกำลังพยายามปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมาจากความฝัน ไม่ ปล่อยข้าอยู่อย่างนี้แหละ เขาไม่อยากจะตื่น เขารู้สึกว่าภูตผีปีศาจกำลังชุมนุมกันอยู่ที่ริมขอบห้วงความฝันอันแสนสุขของเขา พยายามทุบทำลายความสุขสงบนั้น ภาพต่างๆอันเลอะเลือนคลุมเครือหมุนวนอยู่รอบตัว เสียงตะโกน ลมพัดปั่นป่วนรุนแรง ไม่นะ ได้โปรดเถอะ ยิ่งเขาดิ้นรนผลักไสมากเท่าใด ภาพอันรุนแรงก็ยิ่งซึมผ่านเข้ามามากเท่านั้น และแล้วเขาก็เหมือนกลับไปสู่เหตุการณ์ทั้งหมดอีกครั้ง ทุกอย่างช่างชัดเจนนัก เฮลิคอปเตอร์กำลังพุ่งทะยานขึ้นไปอย่างรวดเร็วเขาติดอยู่ข้างในนั้นเบื้องนอกประตูที่เปิดอยู่แสงสีแห่งกรุงโรมถอยห่างออกไปทุกๆวินาทีที่เคลื่อนผ่านไป สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเขา บอกให้โยนกระบอกปฏิสสารทิ้งเสียเดี๋ยวนั้น แลงดอนรู้ว่าหลอดนั้นใช้เวลาแค่ไม่ถึงยี่สิบวินาทีก็จะตกลงไประยะทางครึ่งไมล์แต่มันจะตกลงไปสู่คนทั้งเมือง สูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก แลงดอนอยากรู้ว่าตอนนี้ พวกเขาขึ้นมาสูงแค่ไหนแล้ว เขารู้ว่าเครื่องบินใบพัดเล็กที่บินระดับความสูงประมาณสี่ไมล์ ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็น่าจะต้องอยู่ที่ระดับความสูงไม่ไกลจากนั้นมากนัก สองไมล์หรือ หรือว่าสามไมล์ มันยังมีโอกาสถ้าพวกเขากะเวลาทิ้งหลอดปฏิสสารให้พอเหมาะพอดี มันก็จะระเบิดขณะที่ลอยอยู่กลางอากาศ อยู่สูงจากพื้นดินในระยะปลอดภัยและไกลจากเฮลิคอปเตอร์ด้วย แลงดอนมองออกไปยังกรุงโรมที่ทอดตัวอยู่เบื้องล่าง แล้วถ้าคุณคำนวณผิดพลาดล่ะ ท่านคาเมเลโยเอ่ยขึ้น แลงดอนหันขวับมาด้วยความตกใจ ท่านคาเมเลโยไม่ได้มองดูเขาด้วยซ้ำแต่ดูเหมือนจะอ่านใจเขาออกจากเงาสะท้อนในกระจกหน้าเฮลิคอปเตอร์ที่ดูเหมือนภูตผี น่าแปลกที่ท่านคาเมเลโยไม่ได้วุ่นอยู่กับการควบคุมเฮลิคอปเตอร์อีกต่อไป สองมือของท่านไม่ได้จับคันบังคับอยู่ด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่า ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์กำลังบินด้วยระบบอัตโนมัติที่กำหนดให้บินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านคาเมเลโยเอื้อมมือขึ้นเหนือศีรษะไปที่เพดานห้องนักบินคลำหาอะไรในช่องเก็บสายเคเบิล ก่อนจะดึงกุญแจดอกหนึ่งซึ่งปิดเทปติดไว้ตรงนั้นไม่มีใครเห็นออกมา แลงดอนจ้องดูด้วยความงุนงงขณะที่ท่านคาเมเลโยไขกุญแจเปิดกล่องโลหะเก็บของที่ขันติดอยู่กับระหว่างที่นั่ง ท่านหยิบห่อที่ดูเหมือนจะทำจากไนล่อนสีดำห่อใหญ่ออกมาแล้ววางลงบนที่นั่งข้างตัว สมองของแลงดอนทำงานอย่างรวดเร็ว อากัปกิริยาของท่านคาเมเลโย ดูเป็นไปอย่างสงบ ราบเรียบเหมือนท่านตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำอะไรสักอย่าง ส่งหลอดปฏิสสารมาให้พ่อ ท่านคาเมเลโย พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แลงดอนไม่รู้ว่าควรจะคิดอย่างไรต่อไปอีก เขารีบยื่นหลอดปฏิสสารให้ท่านคาเมเลโย เก้าสิบวินาที สิ่งที่ท่านคาเมเลโยทำกับหลอดปฏิสสารนั้นเป็นสิ่งที่เหนือความคาดคิดของแลงดอนโดยสิ้นเชิง ท่านถือหลอดปฏิสสารไว้อย่างระมัดระวัง และวางมันลงไปในช่องเก็บของ ก่อนจะปิดฝาอันหนาหนัก แล้วใช้กุญแจลูกนั้นล็อกจนแน่นหนา นั่น นั่นท่านจะทำอะไรนะ แลงดอนถาม นำเราไปจากสิ่งล่อใจ ท่านคาเมเลโยขว้างลูกกุญแจนั้นออกนอกหน้าต่างที่เปิดอยู่ ขณะที่ลูกกุญแจ ร่วงละลิ่วลงสู่ความมืดยามราตรี แลงดอนก็รู้สึกเหมือนวิญญาณของเขาล่วงลงไปกับมันด้วย จากนั้นท่านคาเมเลโยก็หยิบห่อไนล่อนขึ้นมา แล้วสอดแขนเข้าไปในสายรัด ท่านรัดแถบคาดเอวจนแน่น แล้วสวมลงไปทั้งตัวเหมือนเป้หลัง ก่อนจะหันมาทางโรเบิร์ตแลงดอน ซึ่งยังนิ่งอึ้งตะลึงงัน พ่อขอโทษด้วย ท่านคาเมเลโยกล่าว มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ ว่าแล้วท่านก็เปิดประตูด้านนักบิน แล้วพุ่งตัวลงสู่ความมืด ภาพนั้นลุกโผล่อยู่ในจิตใจที่ยังไม่ฟื้นคืนสติของแลงดอน และที่มาพร้อมกับภาพนั้นก็คือความเจ็บปวด ความเจ็บปวดอย่างแท้จริง ความปวดทางร่างกาย ทั้งปวดแสบ ปวดร้อน เขาอยากให้มีผู้มาเอาชีวิตเขาไปเสีย ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้จบสิ้น แต่ขณะที่เสียงน้ำซัดสาดในหูดังขึ้น ภาพใหม่ๆก็เริ่มผ่านแวบเข้ามา นรกของเขาเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้นเอง เขามองเห็นชิ้นส่วนเศษเล็กเศษน้อย ภาพความตื่นตระหนกที่กระจัดกระจายไปทั่ว เขานอนอยู่ครึ่งทางระหว่างความตายกับฝันร้าย วิงวอนขอการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมาน แต่ภาพเหล่านั้นกลับแจ่มชัดขึ้นในใจ หลอดปฏิสสารถูกเก็บลั่นกุญแจเข้าไม่ถึง มันนับถอยหลังอย่างไม่หยุดยั้ง ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ทะยานสูงขึ้นไป ห้าสิบวินาที สูงขึ้นไป สูงขึ้นไป แลงดอนหมุนไปรอบห้องผู้โดยสารอย่างคุ้มคลั่ง พยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาเพิ่งเห็น สี่สิบห้าวินาที เขาก้มลงไปใต้ที่นั่งเพื่อหาร่มชูชีพอีกชุด สี่สิบวินาที ไม่มีเหลือสักชุดเดียว มันจะต้องมีทางอื่นสินะ สามสิบห้าวินาที เขาตรงรี่ไปที่ประตูเฮลิคอปเตอร์ที่มันเปิดอ้าอยู่ และยืนต้านสายลมที่พัดกระหน่ำแรง มองลงไปยังแสงสีแห่งกรุมลมเบื้องล่าง สามสิบสองวินาที แล้วเขาก็ตัดสินใจเลือก ทางเลือกที่เหลือเชื่อ แลงดอนกระโดดออกมาจากประตูเฮลิคอปเตอร์โดยปราศจากร่มชูชีพ ขณะที่ร่างของเขาละลิ้วหล่นลงสู่ยามราตรี เฮลิคอปเตอร์ก็ดูเหมือนจะพุ่งทะยานสูงขึ้นไปเหนือร่างของเขา เสียงใบพัดถูกกลบเสียสิ้นด้วยเสียงการดิ่งพสุธาโดยไร้สิ่งเหนี่ยวรั้งของเขาเอง ซึ่งดังปานฟ้าถล่มดินทลาย ขณะดิ่งหวบลงสู่พื้นดิน โรเบิร์ตแลงดอนรู้สึกอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้รู้สึกมาตั้งแต่สมัยที่เขายังเล่นกระโดดน้ำ นั่นคือความรู้สึกถึงแรงดึงดูดอันยังไม่หยุดของแรงโน้มถ่วงระหว่างดิ่งลงอยู่กลางเวหา ยิ่งเขาตกลงมาเร็วเท่าใด พื้นดินก็ยิ่งดูเหมือนจะดึงและดูดเขาแรงขึ้นเท่านั้น แต่ในครั้งนี้เขาไม่ได้ตกจากระดับความสูงห้าสิบฟุตลงมาในสระว่ายน้ำ หากตกจากความสูงหลายพันฟุตลงสู่เมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งมีบาทวิถีและคอนกรีตทอดยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุด จากที่ใดที่หนึ่งในท่ามกลางกระแสลมและการดิ้นรนสุดชีวิต เสียงของโคเลอร์สะท้อนก้องออกมาจากหลุมศพ คำพูดที่เขาพูดเมื่อเช้านี้ขณะยืนอยู่ใกล้อุโมงค์การตกเสรีของเซิร์น แรงดึงหนึ่งตารางหลาชะลอร่างที่กำลังตกลงมาให้ช้าลงได้เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แลงดอนเพิ่งตระหนักว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่ได้ใกล้เคียงเลยแม้แต่น้อยกับสิ่งที่คนเราต้องการถ้าหากจะต้องการรอดชีวิตจากการตกที่สูงขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม เขากำวัตถุชิ้นเดียวที่เขาคว้าได้จากในเฮลิคอปเตอร์ระหว่างทางที่ออกจากประตูไว้แน่นด้วยอาการเหมือนเป็นอัมพาตมากกว่าด้วยความหวังใดๆ มันเป็นของที่ระลึกที่พิลึกพิลั่นแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเกิดความหวังในชั่วขณะซึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วนั้น แผ่นผ้าบังกระจกหน้าวางอยู่บนพื้นด้านหลังเฮลิคอปเตอร์ มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเว้าเข้าข้างใน ขนาดประมาณสี่คูณสองเมตรมองดูเหมือนผ้าปูที่นอนแบบรัดมุมผืนมหึมา พอจะเทียบเคียงกับร่มชูชีพได้อย่างหยาบๆที่สุดเท่าที่จินตนาการไปถึง มันไม่มีสายรั้ง มีแต่ห่วงยางยืดที่ปลายแต่ละด้านเท่านั้นเอาไว้สำหรับรัดส่วนโค้งของกระจกหน้าเฮลิคอปเตอร์ แลงดอนคว้ามันมาสอดมือเข้าไปในห่วงยึดไว้แน่นแล้วกระโดดลงสู่ความว่างเปล่าเบื้องล่าง เป็นการกระทำท้ามฤตยูอันยิ่งใหญ่ในวัยหนุ่มครั้งสุดท้ายของเขา จากชั่วขณะนี้ ชีวิตไม่ใช่มายาอีกต่อไป แหลงดอนร่วงละลิ้วลงไปเหมือนก้อนหินในลักษณะเหยียดตัวตรง เท้าอยู่ข้างล่าง สองแขนชูขึ้น มือยึดห่วงไว้แน่น แผ่นบังกระจกโป่งออกเป็นรูปเห็ดอยู่เหนือศีรษะ ลมพัดกระแทกร่างของเขาอย่างรุนแรง ขณะที่เขาร่วงลงสู่พื้นดิน ก็เกิดการระเบิดรุนแรงณที่ใดที่หนึ่ง เหนือร่างเขาขึ้นไป มันดูเหมือนจะอยู่ไกลกว่าที่เขาคาดไว้ แรงสั่นสะเทือนกระทบร่างของเขาแทบจะในทันที เขารู้สึกว่าลมหายใจถูกบีบคั้นออกจากปอด อากาศรอบตัวร้อนระอุขึ้นมาโดยพลัน เขาพยายามยึดไว้แน่น กำแพงความร้อนถล่มลงมาจากเบื้องบน ส่วนบนของแผ่นบังกระจกเริ่มไหม้ แต่ก็ยังใช้การได้อยู่ แหลงดอนพุ่งดิ่งลงมาข้างล่าง ตรงบริเวณขอบของแสงสว่างที่เปล่งออกมารอบกาย รู้สึกเหมือนนักเล่นกระดานโต้คลื่นกำลังพยายามแซงหน้าคลื่นยักษ์สูงสักพันฟุต และแล้วความร้อนนั้นก็จางหายไปในทันใด เขาร่วงผ่านความเย็นอันดำมืดอีกครั้ง แหลงดอนมีความหวังขึ้นมาวูบหนึ่ง แต่อึดใจต่อมา ความหวังนั้นก็จางหายไปเหมือนความร้อนจากเบื้องบน แม้แขนที่เกร็งเขม็งจะรับประกันว่าแผ่นบังกระจกช่วยชะลอการตกลงสู่พื้นของเขา แต่ลมก็ยังพัดผ่านร่างของเขาด้วยความเร็วจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น แหลงดอนแน่ใจว่าเขายังคงดิ่งลงมาด้วยความเร็วเกินกว่าจะรอดชีวิตได้ ร่างของเขาคงจะแหลกละเอียดเมื่อตกกระทบพื้น สถิติตัวเลขต่างๆทางคณิตศาสตร์วิ่งผ่านสมองของเขา แต่เขามึนชาเกินกว่าจะจับความหมายได้ การดึงพื้นที่หนึ่งตารางหลาตกช้าลงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเท่าที่แลงดอนพอจะคาดเดาได้ก็คือแผ่นบังกระจกเหนือศีรษะเขานั้นใหญ่พอที่จะชะลอความเร็วลงมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่โชคร้ายที่เขาบอกได้จากแรงลมที่พัดผ่านร่างว่า ไม่ว่าแผ่นบังกระจกนี้จะทำหน้าที่ของมันได้ดีเพียงใด แต่ก็ยังไม่พอ เขายังคงดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว ไม่มีทางรอดชีวิตจากการตกกระแทกทะเลคอนกรีตที่รออยู่ข้างล่าง เบื้องล่างเขา แสงสีแห่งกรุงโรมแผ่กระจายไปทุกทิศ มองดูเหมือนผืนฟ้ากว้างใหญ่ที่มีแสงสว่างจากดวงดาว พร่างพราวที่เขากำลังตกลงไป ผืนฟ้าดาราพราวนั้นมีเพียงเส้นสีดำแถบหนึ่งขัดจังหวะแบ่งเมืองออกเป็นสองซีกเหมือนเส้นริบบิ้นสีดำและกว้างที่ทอดคดเคี้ยวผ่านไปตามจุดแสงสว่างราวงูตัวอ้วน แลงดอนจ้องลงไปยังแถบสีดำที่ทอดวกเวียนไปมานั้น ฉับพลันนั้นเองเขาก็เต็มไปด้วยความหวังขึ้นมาอีกครั้งเหมือนยอดคลื่นที่โผล่ขึ้นมาอย่างไม่คาดฝัน ด้วยกำลังแรงเหมือนคนบ้าเขากระชากมือขวาที่ยึดแผ่นบังกระจกอยู่ลงมาอย่างแรง แผ่นบังกระจกกระพือดังขึ้นในทันที และเบนออกตัดไปทางขวาเพื่อหาทิศทางที่มีแรงต้านน้อยที่สุด แลงดอนรู้สึกว่าตัวเขาลอยไปทางด้านข้างเขาดึงอีกครั้งแรงกว่าเดิมไม่ใส่ใจความเจ็บปวดในฝ่ามือ แผ่นบังกระจกกางออกและแลงดอนก็รู้สึกตัวว่าเขาเลื่อนไปในแนวทางขวางไม่มากนักแต่ก็ยังขยับไปบ้างเขาก้มลงมองข้างล่างอีกครั้ง ยังงูสีดำที่เลื้อยคดเคี้ยวตัวนั้น มันอยู่เยื้องไปทางด้านขวาแต่เขายังลอยอยู่ค่อนข้างสูง นี่เขารอนานเกินไปหรือเปล่า เขาดึงอีกครั้งด้วยแรงทั้งหมดที่มีและยอมรับว่าชะตากรรมเขาบัดนี้อยู่ในอุ้งหัตถ์แห่งพระเจ้า เขาเพ่งสายตาไปยังส่วนที่กว้างที่สุดของงูตัวนั้นและภาวนาขอให้เกิดปาฏิหาริย์เป็นครั้งแรกในชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเลือนลางคลุมเครือ ความดำมืดเบื้องล่าง พุ่งขึ้นมาหาเขาอย่างรวดเร็วสัญชาตญาณนักดำน้ำกลับคืนมาอีกครั้งเขาห่อตัวโดยอัตโนมัติและปลายเท้าชี้ลงข้างล่าง ปอดขยายตัวออกเพื่อปกป้องอวัยวะสำคัญขางอเป็นรูปตะลุมพุกและท้ายที่สุด ความรู้สึกขอบคุณที่แม่น้ำไทเบอร์อันคดเคี้ยวกำลังเชี่ยวกรากทำให้น้ำเป็นฟองและเต็มไปด้วยอากาศ นุ่มกว่าน้ำที่ไหลเรียบถึงสามเท่า และแล้วร่างของเขาก็ตกกระแทกตามมาด้วยความดำมืด เสียงแผ่นบังกระจกที่กระพือดังสนั่นดึงดูดสายตาคนกลุ่มนั้นมาจากลูกดวงไฟใหญ่บนท้องฟ้า คืนนี้ท้องฟ้ากรุงโรมช่างเต็มไปด้วยภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจ ตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์ที่ทะยานขึ้นสูงลิบลิ่วการระเบิดรุนแรงและตอนนี้ยังมีวัตถุประหลาดที่ร่วงหล่นลงสู่สายน้ำพลุ่งพล่านเป็นฟองของแม่น้ำไทเบอร์ตรงริมฝั่ง อิโซลาติเบอรินาเกาะเล็กๆในแม่น้ำพอดี นับตั้งแต่เกาะแห่งนี้ถูกใช้เป็นด่านกักกันผู้ป่วยเมื่อครั้งที่เกิดกาฬโรคในกรุงโรมในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ผู้คนก็เชื่อกันว่า ที่นี่มีคุณสมบัติลึกลับในการรักษาโรค ด้วยเหตุนี้เองเกาะแห่งนี้จึงกลายเป็นที่ตั้งโรงพยาบาลติเบอรินาของกรุงโรมในเวลาต่อมา ร่างนั้นบอบช้ำยับเยินเมื่อตอนที่พวกเขาลากขึ้นมาบนฝั่ง ชายคนนั้นยังมีชีพจรเต้นอ่อนๆ ซึ่งพวกเขาคิดว่าช่างน่าอัศจรรย์นัก พวกเขานึกพิศวงว่าเป็นเพราะชื่อเสียงในการรักษาโรคอันลึกลับของอิโซลาติเบอรินาหรือเปล่าหนอ ที่ช่วยให้หัวใจของเขายังเต้นอยู่ได้ ไม่กี่นาทีต่อมา เมื่อชายคนนั้นเริ่มไอ และค่อยๆกลับฟื้นคืนสติ คนกลุ่มนั้นก็เชื่อสนิทใจว่า เกาะนี้จะต้องมีมนต์พิเศษจริง จบ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็น คำแนะนำ ติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ